อกันวันสุดสัปดาห์นะคะวันศุกร์ก่อนที่จะเข้าวันหยุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ของทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาในหัวข้อที่สบายๆนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ นะคะวันนี้เป็นเรื่องที่ทุกท่านที่มีอยู่แล้วในเรื่องของอารมณ์นะคะไม่ว่ามีอะไรก็จะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะก่อนที่จะเบิกบานด้วยอารมณ์ก็มาเริ่มต้นด้วยตะเกียงจินนี่นะคะอีกใบหนึ่งซึ่งได้ใบที่2เป็นสีทองนะคะพร้อมกับคำพรจากน้องไม้บอกว่าขอให้ดร.ม้อยนะคะนี่นะคะเป็นนักเขียน bestseller นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับตะเกียงใช่อันนี้คือความสุขซึ่งดิฉันก็ส่งผ่านความสุขจากตะเกียงให้ทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะเราจะมี2ใบด้วยกันนะคะนี่ได้มาแล้วแล้วก็นี่เป็นสีทองอันใหม่นะคะเป็น2อันซึ่งเป็นตะเกียงที่จะส่งความสุขผ่านอารมณ์ให้กับทุกท่านเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกท่านมีติดตัวมาวันนี้เลยจะเป็นหัวข้อเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์มันเป็นยังไงนะคะ เราขอเริ่มต้นกันเลยนะคะวันนี้ทักทายท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเดินทางร่วมอารมณ์ด้วยกันนะคะก็ขอบคุณคุณตุ๊กแตนนะคะขอบคุณมากแล้วก็ท่านผู้ชมอีก2ท่านในอีกหลายท่านที่ในเพจแล้วก็ใน Facebook นะคะ วันนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่า3เทคนิคของการบริหารอารมณ์อย่างไรบ้างเมื่อเราเกิดอารมณ์ขึ้นนะคะที่สำคัญเราเกิดอารมณ์ขึ้นเราจะบริหารยังไงขอบคุณน้องวาสนานะคะดิฉันเขียนอยู่หนังสือนี้นะคะ11เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค next normal นะคะอันนี้ อยู่ในบทที่6อารมณ์ใหม่กับโลกใหม่ โลกใบใหม่นี้แต่ว่าดิฉันมีเขียนหลายเทคนิคแต่วันนี้จะเอามาแค่3เทคนิคนะคะค่ะสวัสดีค่ะน้องวาสนาน่ารักมากๆค่ะขอบคุณมาก อันนี้นะคะอารมณ์มันสำคัญชะไหนอารมณ์คือก่อนจะเริ่มต้นในเทคนิคขอเริ่มต้นที่อารมณ์ก่อนว่าอารมณ์เราสำคัญยังไงอารมณ์ของเรา มันเกิดจากที่มีสิ่งเร้าจากข้างนอกมากระทบกระทบกระทบกับเรานะคะมากระทบกับเราเนี่ยซึ่งผ่านหูตาคอจมูกลิ้นกายใจถ้าในทางพุทธศาสนาเรียกว่าอายตนะ6นะคะ มีทั้งมีในมีนอกมีประสาทสัมผัสพอรับมาปุ๊บเนี่ย เราจะเกิดการเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรการ ปฏิสัมพันธ์การคิดได้จากทัศนคติจากประสบการณ์จากสิ่งที่เราเจอหรือสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์ที่เคยหลายๆเรื่องตั้งแต่วัยเยาว์มานี่คือปัจจุบันชาตินี้ไม่นับเกี่ยวกับอดีตชาตินะคะเพราะถ้าอดีตชาติมันจะยาวนะคะเดี๋ยวอาจจะมี refer ไปบ้างนิดหน่อยนะคะณชาตินี้เราเป็นอย่างนี้อันนี้ค่ะทุกคนมีมาตั้งแต่อยู่ในท้องเพราะทุกท่านเวลาเกิดในท้องเราจะเห็นว่าคุณแม่สมัยนี้คุณหมอเขาจะให้ฟังเพลงให้ทำอารมณ์ดีๆกินอาหารที่สบายๆเพราะว่าจะให้ลูกในท้องของเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญอารมณ์ดีเกิดมาเป็นเด็กที่แจ่มใส หรือในบางศาสนานะคะทางศาสนาของทางฮินดูหรือทางอินเดียเขาจะมีให้สวดมนต์แล้วก็มีท่าต่างๆประกอบที่ฝึก ให้ลูกของเราในท้องเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีตื่นมามีอัจฉริยะนะคะมันมีหลายวิธีการนะคะประมาณอย่างนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่มันมีแล้วก็มันประกอบตั้งแต่เราเกิดมาในท้องขออนุญาตเอาแต่ในท้องนะคะไม่เอาอดีตชาตินะคะว่าเกิดจากจิตเจตสิกและรูปนิพพานประกอบกันจึงมาเป็นหลอมรวมของเรานะคะแต่สิ่งนี้เราจะมีความรู้สึกประมาณ5เดือนนะคะเมื่อมีจิตวิญญาณมาปฏิสนธิในครรภ์ของมารดานี่คือตามหลักแพทย์แผนไทยนะคะเราจะเริ่มมีตรงนั้นนะคะฉะนั้นทุกคนมีแน่นอนดิฉัน confirm จนถึงปัจจุบันจนถึงเราสิ้นลมหายใจสุดท้ายสัญญาณชีพหมดอารมณ์เราจึงหมดณภพชาตินี้ภพชาติหน้ามีใหม่นะคะค่ะงั้นเดี๋ยวจะเริ่มต้นไปนี่อารัมภบทนิดนึงให้เข้าใจว่าอารมณ์เป็นยังไงบ้างนะคะค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยคุณครูเจี๊ยบมาครับขอบคุณมากเป็นกำลังใจคุณหมอม้อยสวัสดีค่ะน้องอาจารย์ตุ๊กบอกว่าอาจารย์พี่ม้อยคนเก่งและจิตเมตตายิ่งเพราะมีเพื่อนที่น่ารักอย่างยิ่งคืออาจารย์น้องตุ๊กอาจารย์ศรีนวลสงวนไว้นะคะคุณพลอยชนกมาแล้วเป็นกำลังใจนะคะ และเพื่อนอวยพรน่ารักมากๆเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะค่ะอย่างนี้เราเริ่มต้น3เทคนิคง่ายๆนะคะไม่ยากเรามาเพื่อนอุ๊มาแล้วนะคะขอบคุณค่ะอันแรก เมื่อคุณรู้สึกอารมณ์ เมื่อคุณรู้สึกอารมณ์คิดว่าทุกท่านต้องรู้สึกอารมณ์แน่นอนว่าอารมณ์ยังไงใช่ไหมคะลองถามเฮ้ยตอนนี้ดิฉันก็มีอารมณ์ที่ดิฉันรู้สึกว่าอารมณ์สบายๆชิลๆฟังเพลงไปแล้วก็เจอท่านผู้ฟังไปคืออารมณ์ที่มันชิลๆสบายๆลองถามท่านผู้ชมเองว่าตอนนี้ท่านรู้สึกอารมณ์อย่างไรหรือเมื่อเช้ารู้สึกอารมณ์อย่างไรก็ได้นี่คือการรู้ว่าเรารู้สึกอารมณ์อย่างไรถ้าในภาษาโค้ชหรือคุณหมอมนตรีนายแพทย์มนตรีแสงพาชัยนะคะขอบคุณมากท่านเก่งมากๆในเรื่องส่วนสมองนะคะท่านเก่งมากๆอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ท่านจะสอนเลยว่ามันเป็นเรื่องของระบบของสมองเป็นเรื่องของอารมณ์มีผลกระทบมากมายต่อสารเคมีในร่างกายและมีผลกระทบมากมายต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ณที่นี้เราจะมาดูว่า เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์อย่างไรนี่คือส่วนสำคัญสุดเรียกว่าการติดฉลากอารมณ์นะคะเหมือนกับที่เราไปห้างเหมือนกับที่เราไปร้านต่างๆเราจะตุบแปะฉลากที่บ่าเราหรือตรงกระเป๋าเราว่าอุ๊ยคุณอุณหภูมิเท่าไหร่คุณตรวจการผ่านเช็คแล้วในช่วงโควิดนะคะนี่คือเป็นอย่างนี้ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญให้เรารู้ก่อนว่าฉันมีอารมณ์อย่างไรนี่คือความสำคัญเพราะถ้าคุณไม่รู้ คุณจะงงแล้วคุณจะเดินทางต่อไม่ถูกเหมือนคุณเดินทางไป เขาเรียกว่าไปบริเวณหรือไปสถานที่ที่คุณไม่เคยไปคุณจะงงแต่ปัจจุบันมี GPS ฉะนั้นหยิบ GPS ใส่กระเป๋าไปนะคะเดินทางไปพร้อมกับเราของเรานะคะอย่างตอนนี้โค้ชพี่ต้นบอกว่าตอนนี้รู้สึกมีความสุขและมีพลังใช่เลยนี่คือ GPS พกติดตัวไปทุกคนพกได้นะคะเป็น GPS พกติดตัวกันไป ซึ่งตรงนี้ค่ะพอเราพกไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราอารมณ์อย่างไรเช่น อารมณ์ดีใจมีความสุขอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์หงุดหงิด ได้ทุกอารมณ์เราไม่ต้องไประบุว่าเฮ้ยฉันต้องอารมณ์ดีว่าอารมณ์โกรธแล้วมันดูผิดอารมณ์โมโหดูผิด no no ไม่ใช่ อารมณ์อะไรก็ได้ขอให้คุณรู้คือความสำคัญถ้าคุณรู้คือคุณติดฉลากอารมณ์คุณแล้วนะคะพอคุณติดฉลาก ถามตัวเองพอเรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์อะไรเราจะรู้สึกว่าอ๋อกลับมาอยู่กับตัวเราอีกรอบหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ในอารมณ์ของความสุขอารมณ์ของความมีพลังของพี่ต้นเนาะหรืออารมณ์ของความรักเราจะรู้อ๋อเรามีความสุขตัวนี้เราจะมีความพลังในการทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะถ้าในทางของเบนเบส ของคุณหมอมนตรีนะคะท่านอาจารย์มนตรีจะบอกว่าเราเกิดโดพามีนขึ้นในหัวใจของเราในสารเคมีของเราเป็นสารแห่งความสุขเราจะเกิดสมาธิเราจะเกิดโฟมากมายนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเราจะมีสมาธิถ้าเรามีโดพามีน แต่ในทางกลับกัน ถ้าสมมุติว่าเรามีอารมณ์โมโห อารมณ์เครียดอารมณ์หงุดหงิดเหมือนไม่ได้ดั่งใจอ่ะแบบนี้นะคะซึ่งคิดว่ามีดิฉันก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีก็มีนะคะก็เป็นที่สนุกสนานนะคะ อย่างนี้ถ้าเรามีเราไม่ต้องกังวล เฮ้ยฉันรู้อารมณ์แค่นี้ค่ะสิ่งที่สำคัญพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นการดึงสติเรากลับมาหนึ่งรอบแล้วเอ้ยฉันรู้แล้วฉันมีอารมณ์อะไร ซึ่งพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆเราจะรู้ว่าพอเราเกิดอารมณ์นี้อย่างสมมติว่าเรามีอารมณ์โกรธเอาด้วยฉันเป็นคนโกรธแล้วเดิมฉันอาจจะมี character เป็นคนชอบโกรธหรือเป็นอะไรทำให้เรายิ่งปะสติกเกอร์2ตัวติดกันอ๋อ ทำให้เรามีความระมัดระวังในการที่จะแสดงพฤติกรรมออกไปอีกเพราะว่าอารมณ์ ก่อให้เกิดประมวลความรู้สึกนู่นนี่นั่นความคิดมากมายแล้วมันจะแสดงออกเป็นพฤติกรรม ถ้าในหลักของขันธ์ห้าหลักแห่งชีวิตของเรานะคะเปรียบเทียบได้ง่ายๆมากๆเวลาคุณเกิดอารมณ์เป็นการเกิดเวทนาเป็นการเกิดความรู้สึกต่างๆขึ้นมาแล้วถ้าเราเกิดไม่เยอะมันจะถูกสะสมสะสมสะสมซึ่งเรียกว่าสัญญานะคะ พอสัญญามันก็จะจำในดวงจิตของเรานู่นนี่นั่นตามส่วนต่างๆพอเราไปปะทะกับเรื่องเดียวกันนะคะตัวเวทนาหรือตัวสัญญาที่มันเคยจดจำจำได้หมายรู้ ปุ๊บขึ้นมาทันทีกลายเป็นสังขารทำให้เราเกิดอารมณ์มากๆนี่นะคะนี่คือสิ่งที่ทางพุทธศาสนาสอนไว้อย่างชัดเจนแล้วก็มันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันดังนั้น การที่เรารู้จักการติดเลเบลอารมณ์คือการมีสติขั้นกลางระหว่างความคิดจากสัญญาที่จะมาตัวสังขารเนี่ยค่ะย้ายมันไปไกลอาจจะยากนิดนึงแต่จะกลับมาง่ายแล้วค่ะ นะคะแค่เรารู้ว่าเราเป็นยังไงตัวนี้จะมาเตือนสติเราโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือทุกท่านที่ผ่านชีวิตโลกดิฉันว่าทุกท่านเก่งมากๆในที่นี้ที่มาฟังสุดยอดทุกคนนะคะเราจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยฉันมีอารมณ์โกรธแล้วฉันมีนู่นมีนี่ถ้าสมมติว่า เรามีอารมณ์โกรธ เราก็รู้แล้วว่าอ๋ออารมณ์โกรธเราต้องทำยังไง ถ้าเราอ่านในอินเทอร์เน็ตทั่วไปหรือหนังสือเล่มนี้ของดิฉันนะคะ จะมีเขียนไว้ประมาณ 7-8 เทคนิคในการจัดการอารมณ์ตัวเองเข้าสู่ฐานกายนะคะขอยกตัวอย่างสัก1หรือ2เทคนิค อันแรก เดินออกก่อนเลยค่ะถ้าคิดว่าเราฉันกำลังจะไม่ไหวแล้วเดินออกก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันทำให้เราสับเปลี่ยนอารมณ์การเดินก้าวก้าวก้าวของเราเนี่ย มันเป็นการปรับจูนความคิดเราเป็นความคิดใหม่ หมายความว่าเพราะเราต้องเดินไงถ้าเราไม่คิดเราจะเดินชนนู่นชนนี่แค่เราโฟกัสไปที่เสาโฟกัสไปที่ทางเดินนั่นคือการ change focus บางอย่าง ออกมาทำให้บางครั้งอารมณ์เราเปลี่ยนได้หรือว่าไปกินกาแฟไปกินอะไรก็ได้ที่หวานๆหรือไปกินอะไรก็ได้เพราะของหวานก็จะทำให้เราอารมณ์มีความสุขขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะการกินเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เรามีอารมณ์ดีนะคะดิฉันเขียนไว้อยู่ในเล่มที่3ในเรื่องของอาหารเป็นธรรมนะคะเรื่องนี้จะมีกลไกว่าทำไม เรากินอาหารแล้วเรามีความสุขนะคะแต่อันนี้กับตรงนี้นะคะพอเรามีความสุขตัวปรับของอารมณ์โกรธเราจะลดลงพออารมณ์โกรธเราเริ่มลดลงสติสตางเรายิ่งกลับมามากขึ้นทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะนี่คือความสำคัญคำว่าการติดฉลากอารมณ์สำคัญชะไหนมันเป็นตรงนี้นี่เองนะคะเหมือนที่อาจารย์น้องตุ๊กบอกว่าอันอารมณ์นี้เรานี้มีหลากหลายติดฉลากให้ชัดว่าอารมณ์ไหนนะคะอ่านไม่เจอแล้วค่ะข้อความแค่นี้นะคะ นี่คือข้อที่1การติดฉลากอารมณ์นะคะขอขอบคุณอาจารย์พี่ตุ้ยนะคะอาจารย์พี่ตุ้ยมาทันวันนี้เป็นกำลังใจมากอาจารย์พี่ตุ้ยเป็นพิธีกรที่เก่งมากและนิสัยใจคองดงามน่ารักมากๆเสียงหวานมากๆด้วยเช่นเดียวกันอาจารย์พี่ตุ้ยนะคะแนะนำเลยนะคะ เป็นอาจารย์คู่คิดของดิฉันมากเลยนะคะเก่งมากๆขอบคุณเพื่อนนิต้านะคะเพื่อนนิดขอบคุณมากนะคะทางเพจแล้วก็คุณชัยพรนะคะแล้วก็เพื่อนคุณธีระหรือไม่แน่ใจเพื่อนพี่หรือเปล่าแต่เพื่อนอวยพรแน่นอนนะคะ สุขเวทนากลายเป็นสัญญาได้ไหมครับสุขเวทนาก็ได้ค่ะอะไรก็ได้มันกลายได้ทั้งหมดพอนึกถึงสัญญาอารมณ์สุขก็เกิดขึ้นอันนี้ยิ่งดีอันนี้เราเอาแค่อารมณ์สุขก่อนนะเราไม่อารมณ์กลางๆเพราะว่าถ้าจะเข้าสู่พระอรหันต์หรืออริยะ ที่สูงๆต้องเป็นอารมณ์เป็นศูนย์นะคะอันนั้นขอตั้งไว้นิดนึง สุขได้ค่ะเราแค่รู้ว่าสุขเวทนาเรามีความสุขความสุข เรารู้ดีกว่าความทุกข์เพราะความสุขเป็นฐานกำลังเป็นฐานสำคัญของการที่เราจะประสบความสำเร็จเป็นฐานกำลังที่เราจะไปเจออิกิไกเป็นฐานกำลังที่จะเจอ purpose ในตัวของเราถ้าเรามีสารความสุขเกิดขึ้นนะคะสุขเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดให้มีสารโดพามีนหลั่งอันนี้ดีกว่าทุกข์นะคะถ้าทุกข์เนี่ยอาจจะต้องขามือโปนะคะมือโปเนี่ย เขาจะใช้ความทุกข์ปรับอันนี้ทุกท่านก็ทำได้เราเริ่มจากสุขก่อนก็กันนะคะถ้าทุกข์เนี่ยเราใช้การปรับมุมมองและทัศนคติ ปรับเข้ามาแล้วเราใช้พลังความทุกข์ก็จะเป็นพลังที่ superpower นะคะจริงๆความทุกข์เราไปรังเกียจเขาจริงๆทุกข์เนี่ยทำให้เราเก่งขึ้นและทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวได้เร็วถ้าเราเลือกได้ถูกทางนะคะเดี๋ยวหัวข้อนี้เดี๋ยวขอมาพูดวันหลังนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวมากนะคะซึ่งสนุกมากเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นพอเรามีความสุขจะเป็นฐานกำลังของการที่เราจะพัฒนาสิ่งต่างๆได้มากมายอันนี้สำคัญมากๆนะคะอาจารย์พี่สำคัญมากเลยการติดฉลากใช่การติดฉลากสำคัญมากเราตอนนี้เราติดฉลากกันอยู่แล้วนะคะที่เสื้อ ติดฉลากที่หัวใจด้วยกันนะคะเราจะเดินทางอย่างมีความสุขแล้วเราใช้สิ่งที่เราเป็นอารมณ์อยู่ตรงนี้ให้มีทรงพลังทุกท่านทำได้ทุกสถานที่ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านจะทำได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่คือข้อที่1เดี๋ยวเราไปข้อที่2กันนะคะทักทายเพื่อนนิดนึงนะคะเพื่อนนิดบอกว่าสวัสดีจ้าวันนี้มาทักติดตามจ้าเพื่อนม้อยคำพูดที่เปี่ยมด้วยพลังขอบคุณมากเพื่อนเช่นเดียวกันคำพูดผู้น่ารักและส่งพลังเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณเพื่อนธีระนะคะขอบคุณโอ้ยคุณตั้มขอบคุณมากดีใจคิดถึงนะคะหายไปไหนยังเป็นห่วงอยู่เราดูแลกันนะคะเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์กันนะคะค่ะ น่าจะเพื่อนพี่แอดเข้ามาด้วยขอบคุณนะคะ เราไปข้อที่2กันว่าข้อที่2ของเทคนิคนี้คืออะไรข้อที่2คือ อะไรตั้งคำถามนะคะวันนี้เป็นเชิงโค้ดทั้งหมดนะคะวันนี้เป็นเชิงลักษณะของโค้ดทั้งหมด ข้อ2คืออะไร ที่ทำให้เรามีอารมณ์นี้ ถามตัวเองเบาๆถามในใจว่าอะไรทำให้ฉันมีอารมณ์นี้ล่ะนะคะ อันนี้คือความสำคัญเพราะว่าพอเราถามปุ๊บเราหลังจากที่เรามีสติเรารู้อารมณ์ของเราจะทำให้เราชะงักกับคำถามว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรล่ะ อะไรมันเกิดจากความคิดเราหรือเปล่าเกิดจากความเชื่อหรือเปล่าเกิดจากเราตัดสินใจเขาหรือตัดสินใจแทนเขาหรือเปล่าหรือเกิดจากเรารักเขามากเกินไปหรือเปล่าเกิดจากเราห่วงใยเขาหรือเปล่าหรือเกิดจากเราไม่ชอบหน้าเขาหรือเปล่ามันมีได้หลายมุมนะคะมากมายนะคะ ถามแล้วเราลองดูว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราโกรธคนนี้เพราะอะไรหรือเรารำคาญคนนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันหลายๆอย่างพอเราถามมันเหมือนเราเกลียดทางเดินของเราค่ะทางเดินเราอาจจะยุ่งๆอยู่เนาะ นู่นนี่นั่นแต่พอเราได้เกี่ยทางเดินของเราเราก็จะเดินได้ถูกทางใช่ไหมคะเหมือนเวลาท่านเดินทางไปที่แบบแปลกที่แล้วเรามี GPS มันเฉกเช่นเดียวกับข้อ2เนี่ยค่ะ เราสามารถเกลี่ยทางเราให้เราสามารถเดินได้เพิ่มเติมเพราะการเดินได้เพิ่มเติมโดยที่ทางชัดเจนขึ้นเราจะไปด้วยความมั่นคงนี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนต้องการความชัดเจนต้องการความเขาเรียกว่าที่มันแน่นอน ไม่แปรปรวนไม่ผันแปรซึ่งสิ่งนี้กำลังเกิดในภาวะช่วงโควิดเนี่ยค่ะที่มันตรงกันข้ามมันเป็นช่วงที่ทุกคนไม่ผันที่แบบว่างงๆฉันก็เดาเหตุการณ์ไม่ถูกว่าจะมีการแพร่กระจายอย่างไรฉันก็เดาไม่ถูกว่าชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่ ธรรมะจัดสรร มหัศจรรย์แห่งโลกใบนี้ของจักรวาลใหญ่ส่งมาให้พวกเราคนเก่งทุกท่านพิสูจน์ตัวเอง ถ้าคุณสามารถก้าวผ่านตรงนี้ได้คุณก็จะเป็นคนที่มีเก่งมากแล้วก็จะไม่เกรงกลัวอะไรอีกเลยในยุค next normal ฉะนั้นเราทำได้ดิฉันมั่นใจนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นข้อที่2ว่า ให้เรามาถามตัวเราว่าอะไรทำให้เราเกิดสิ่งนี้ซึ่งตรงนี้มันมีความสำคัญมันเป็นคำถามเชิงโค้ชมันเหมือนเป็นคำพูดที่สั้นง่ายๆแต่จริงๆลองถามแล้วก็ตอบด้วยหัวใจนะคะที่สำคัญเคล็ดลับคือ ถามตอบด้วยหัวใจเท่านั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยู่ใน อริยสัจสี่ของพระพุทธองค์ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราเจอทุกข์เราระบุทุกข์ได้เข้าใจทุกข์ในข้อที่1ข้อที่2สิ่งที่คุณต้องถามว่าสมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์เหตุของการรำคาญเหตุของการที่เรารู้สึกไม่ชอบอ่ะ มันเกิดจากอะไรนี่แหละค่ะคือสมุทัยเห็นไหมคะพระพุทธองค์ท่านทรงวางได้อย่างเป็นระบบระเบียบและดีมากๆนะคะในอริยสัจสี่ของ คำสอนของพระพุทธองค์นะคะนี่คือข้อที่2ว่า อะไรนะคะลองดูนะคะจริงๆคำว่าคำถามนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะมากนะคะแต่วันนี้เรามาใช้เรื่องของอารมณ์นะคะ เราไปข้อที่3กันนะคะ ใน3ว่าจะเป็นอะไรนะคะข้อที่3ก็คือเราจะต้องมา ถามตัวเองว่า เพราะว่ามันตะกี้เราไปเริ่มต้นเรามีอารมณ์ใช่ไหมคะนี่มันเป็น step นะเริ่มต้นเรามีอารมณ์อันที่2มันอยู่ช่วงกลางอารมณ์คือกลางน้ำว่า ฉัน เขาเรียกว่าฉันมีอารมณ์นี้จากอะไรอันที่3จะเป็น ปลายน้ำ ว่าที่ฉันทำไป ฉันทำไปเนี่ย ฉันทำอะไรได้ดีบ้างฉันทำอะไรได้เจ๋งบ้าง ถามตัวเองนะคะอันนี้คือปลายน้ำหลังจากที่อารมณ์ถูกแสดงผ่านพฤติกรรมออกไปแล้วนะคะอันนี้มันเรื่องปกตินะคะเพราะบางทีเราก็ไม่ทันอ่ะ ก็ให้อภัยแล้วร่างกายเราไปเถอะแต่ว่าเราต้องหมั่นกลับมาที่ตรวจเช็คนะคะ คำถามนี้จะเป็นคำถามที่คุณได้แสดงอารมณ์บางอย่างไปแล้วหรืออาจจะเป็นคำพูดหรือเราใจเย็นลงแล้วหรือเราเดินไปกินกาแฟกลับมาแก้วนึงชิลๆแล้ว หรือเดินไปชมสวน หรือเดินออกไปคุยโทรศัพท์กับลูกหรือกับแฟนกับนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขอะสรุปแล้วนะคะ คุณกลับมาจากมาที่สถานการณ์เดิมกับคู่สนทนาเดิมกับสถานการณ์เดิมแต่คุณสบายใจขึ้นคุณอารมณ์ดีขึ้นคุณสบายใจขึ้นก็ถือว่าอันนี้ค่ะที่ถามว่า ตรงเนี้ยฉันได้ทำอะไร ได้ดีบ้างถามตัวเอง จุดดีคืออะไร จุดดีในการถามคืออะไรรู้ไหมคะ จุดดีในการถามที่อาจารย์ที่โค้ชพี่ต้นบอกว่าฉันทำอะไรได้ดีบ้าง เป็นการตอกย้ำว่าเป็นการถ้าจริงๆในภาษาพุทธเรียกว่าโยนิโสมนสิการเนาะกลับมาคิดทบทวนอย่างรวดเร็วนะนี่แบบอย่างรวดเร็วนะคะว่าเฮ้ยฉันทำอะไรไปดีบ้างพอฉันพูดคำนี้ปุ๊บสิ่งอะไรจะเกิดขึ้นในหัวใจคุณรู้ไหมคะ พลังบวก ความสุขความรู้สึกว่าว่า ฉันทำอันนี้ได้ดีมากอะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดหนึ่งนะคะสมมุติว่าเมื่อวานนี้ เจอเหตุการณ์กับใครสักคนหนึ่งคุณเกิดอาการโกรธไปอาจจะโกรธไปเยอะนิดนึงนะคะแต่นึกได้หลังจากที่ทำแสดงอาการไปแล้วสัก1ชั่วโมงยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างปุ๊บนี่คือวันนี้ แล้วพอมา ไม่ใช่วันนี้สิเมื่อวานส่วนวันนี้ เกิดบังเอิญมีเหตุการณ์คล้ายๆกันนะคะแล้วก็ต้องพูดในสนทนาที่เหมือนกัน แต่คุณมีสติ ติดฉลากอารมณ์ได้เร็วขึ้นแล้วกลับมาเข้าใจตัวเองได้แม้จะอาจจะมีแสดงอารมณ์เสียงน้ำเสียงที่โกรธไปแล้วแต่มันผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมง คุณสามารถจับตรงนั้นได้แล้วอ่ะ โอ้ยนี่คือความสุดยอดนะคะ นี่คือความสุดยอดของคุณเลยถ้าได้แค่ตรงนี้นะคะ ให้บอกตัวเองว่าเก่งมากฉันเยี่ยมมากๆเลยนะคะนี่คือเทคนิค ที่ทำให้คุณได้เข้าใจตัวเองแล้วก็ชื่นชมในตัวเองนะคะคือสิ่งที่อยากให้ลองทดลองทำดูเพราะมันจะใช้ได้ทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าค่อยๆฝึกฝนล่องน้ำแห่งการสร้างอารมณ์ที่มีทรงพลังเกิดขึ้นในตัวเราได้นะคะนี่คือเทคนิคบางอันซึ่งเป็นอะไรเขาเรียกว่าเราทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นคำพูดของท่านอาจารย์นายพล ดร.วรพัฒน์ดร.ณภัทรแก้วนาคท่านสอนดิฉันมาซึ่งจำคำพูดต้นน้ำกลางน้ำของท่านนะคะค่ะ ไปดูเคล็ดลับเพิ่มใน 11 เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งยุค Next Normal จะมีเขียนหลายเทคนิคนะคะที่ฉันสรุปย่อๆลงมาสั้นนิดหนึ่งนะคะในบทที่ 6 โลกใหม่กับอารมณ์ใหม่นะคะ ตรงนี้ให้ถามนี่คือสิ่งที่พอคุณถามตรงนี้ปุ๊บใน ช่วงที่เป็นปลายน้ำเนี่ยมันจะทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น กลับมากับว่าเฮ้ยฉันได้ทำสิ่งบางอย่างที่มันดีมาก ขึ้นมาอันนี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่ามีกำลังใจในการทำครั้งต่อไปมีกำลังใจในการก้าวเดินที่จะทำอย่างนี้เพราะว่า สิ่งนี้อารมณ์คือส่วนสำคัญในการที่กระทบกับอายตนะเราทั้ง6ใช่ไหมคะที่พูดตอนต้นและเป็นตัวที่เราใช้ในการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นเทคนิคของการปฏิบัติธรรมเล็กๆที่ท่านสามารถทำได้แล้วก็สามารถทำได้ทุกวันเห็นไหมคะพุทธศาสนางดงามและไม่ยากขอให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกกลเม็ดเพราะว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องธรรมะธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือสิ่งที่เราอยู่ในทุกวันที่เราประสบอยู่แล้ว ท่านสามารถทำได้ในทุกสิ่งธรรมะสอนไปหมดทุกอย่างนะคะแค่เราหยิบมาใช้เราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆฉันสามารถปฏิบัติธรรมฉันสามารถทำได้ตลอดเวลาในหลักของธรรมะเลยไม่ว่าฉันทำอะไรฉันกินข้าวกินน้ำหรือแม้แต่ฉันใช้อารมณ์ของฉันฝึกอารมณ์ของฉันก็คือธรรมะส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมเพื่อจะก้าวสู่ในการเจริญสตินะคะนี่เป็นการเจริญสติก่อนแต่ว่าพอเราทำบ่อยๆเนี่ยส่วนนี้เราจะเข้มแข็งและแข็งแรงเราสามารถไปนั่งกรรมฐานได้ง่ายขึ้นทำสมถะ สมาธิได้ง่ายขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถฝึกได้นะคะ อันนี้ยังจะฝากไว้ว่ามัน วันนี้3ข้อจะเป็นเรื่องของคำถามทรงพลังอย่างที่พี่ต้นบอกนะคะว่าเป็นคำถามทรงพลังที่อยากให้ฝากให้ถามนะคะเราอยากให้ทุกท่านลองไปถามดูมันไม่ยาก ท่านทำได้แค่ลองถามถามแล้วตอบอะไรก็ได้ค่ะเพราะเราตอบกับตัวเราเราไม่ตอบกับคนอื่นฉะนั้นคุณตอบแต่ถ้าคุณถามบ่อยๆ ตัวสมองคุณจะมีการทำงานมันจะมีการปรับระบบของทั้งสมองซีกซ้ายและซีกขวาอ่านในเล่มที่3นะคะจะมีการเขียนเรื่องไวเออร์ต่างๆของสมองมากมายนะคะเล่มที่3ชีวิตดั่งใจ ได้ชีวิตดั่งใจไม่ต้องไปดาวอังคารนะคะออกวางจำหน่ายวันที่28สิงหาคม2564นะคะเดี๋ยวจะมี pre-order ให้นะคะค่ะตรงนี้ใน3ข้อนี้ของเรื่องของการเทคนิคอารมณ์นะคะเดี๋ยวสรุปข้อแรกให้กับพี่โอนะคะพี่โอพี่เพิ่งเข้ามานะคะ ว่าอันที่1เราต้องติดฉลากอารมณ์ว่าเรารู้สึกอะไรอันที่2จะต้องรู้ว่าอะไรทำให้เราเกิดอารมณ์นี้ อันนี้คือหลักอริยสัจ4เลยนะคะ3การที่เรากลับมา มองกลับไปว่าฉันทำอะไรได้ดีซึ่งจริงๆนี่คือหลักข้อของ มรรคและนิโรธในอริยสัจสี่นะคะเห็นไหมคะพระพุทธองค์ของเราสอนไว้อย่างงดงามคุณสามารถประยุกต์อริยสัจสี่ได้ทุกสถานการณ์แม้อารมณ์สุขก็สามารถประยุกต์อริยสัจสี่ได้เช่นเดียวกันเพราะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะนี่คือความสำคัญที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ หลักอริยสัจสี่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าทุกข์สุขหรือกลางๆหรืออะไรก็ได้ขอให้ลองไปใช้ดูแม้ในหลักของการประชาสัมพันธ์หลักการทำการตลาดหลักการขายของหรือหลักอะไรต่างๆก็สามารถที่จะใช้หลักอริยสัจสี่ในการที่จะไปใช้ได้ขอยกตัวอย่างก่อนจบนะคะยกตัวอย่างในเรื่องของการเอาไปขายสินค้าเนาะลองดูนะคะขายสินค้าเราต้องดูว่า คำว่าทุกข์คือกลุ่มเป้าหมายคือสิ่งที่ อะไรเขาเรียกว่าสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการเขานิดหรือเขามีปัญหาใช่ไหมคะ พอสมุทัยคือสาเหตุที่ลูกค้าของเรา ต้องการเอาไปใช้ต้องการไปทำอะไรตรงนี้คือตรงนี้ ส่วนคำว่านิโรธสุดท้าย ที่ลูกค้าอยากได้ลูกค้าเขาอยากได้ final อะไรไปแก้ปัญหาอะไรของเขาไปทำอะไรให้เขา มรรคคือกระบวนการที่เราจะทำให้ลูกค้าหรือกระบวนการที่ลูกค้าไปใช้ก็ได้เห็นไหมคะนี่คือสิ่งที่เราสามารถเอาประยุกต์ใช้ในทุกวงการเลย อริยสัจสี่ดีมากๆนะคะไปหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตได้มีเขียนอยู่มากมายเรื่องของอริยสัจสี่นะคะว่าใช้ยังไงบ้างนะคะแต่ถ้าจะใช้ในเรื่องของพลังต่างๆจะอยู่ในเล่มที่3ดิฉันเหมือนกันดิฉันจะเขียนอริยสัจสี่ในหลายๆมุมที่อยากให้ท่านนำไปใช้เพราะว่ามันเป็น หลักแห่งความเป็นจริงหลักที่เป็นเขาไม่ตายอะค่ะใช้ได้ตลอดเวลานะคะส่วนถ้าจะดูเรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพานไปดูเรื่องนี้นะคะดิฉันมีเขียนในเล่มนี้พุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคนยุค New Normal นะจะเรื่องของ เขาเรียกว่าของเรื่องคำคมหรือเรื่องของ ลึกในทางพุทธจิตวิทยานะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะให้กำลังใจอย่างมากๆในทั้ง3ช่องทางเลยนะคะขอบคุณคุณชนกให้คำอวยพรว่า ให้ทุกคนนอนอยู่ในทะเลบุญที่คุณพลอยชนกส่งให้ทุกท่านทั้งที่ฟังตอนนี้และฟังย้อนหลังรับบุญกันไปพร้อมกันนะคะแล้วก็เป็นขอบคุณเพื่อนมณีนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ อีกท่านหนึ่งไม่ทราบไปใครดูไม่ทันนะคะแล้วก็ขอบคุณ คุณอะไรนะคุณ พี่โอไหมคะพี่โอเนาะค่ะแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็อ๋อน้องฟุกบอกว่า ฟังด้วยนะคะหลับเร็วมาก <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่รัฐอ้าวคุณรัฐขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีมากค่ะเราเจอกันวันจันทร์นะคะวันจันทร์จะมีรายการจันทร์บันดาลใจ 2 ทุ่มมีแขกรับเชิญที่ท่าน เป็นศาสตราจารย์ที่น่ารักมากเป็นอธิการบดีเก่า ของม.ศิลปากร ศาสตราจารย์ดร.อุทัยดุลยเกษมมาฟังกันนะคะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่ารักใจบุญแล้วก็มีวิสัยทัศน์ ดีมากๆและมีคนที่ซื่อตรงดีมากๆเลยนะคะในรายการจันทร์บันดาลใจในช่วง 2 ทุ่มนะคะส่วนดิฉันก็จะไลฟ์สดต่อจากรายการจันทร์บันดาลใจน่าอยู่ประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เรียนเชิญนะคะวันจันทร์ดีมากๆกับอาจารย์อุทัยดุลยเกษมท่านน่ารักและเก่งมากๆเรื่องงานวิจัยท่านเยี่ยมสุดๆมากๆเก่งมากๆและเป็นอาจารย์อาวุโสเป็นอาจารย์ปู่ดิฉันนะคะดิฉันเรียกอาจารย์ปู่นะคะค่ะก่อนลาอ๋อสวัสดีค่ะคิดถึงใช่ใช่คุณ วุฒิพงศ์คิดถึงใช่สวัสดีค่ะคิดถึงมากเช่นเดียวกันคิดถึงมากนะคะขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณมากๆนะคะเราเจอกันวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะนอนหลับฝันดีนะคะค่ะพร้อมกับคำอวยพรจากตะเกียงวิเศษจินนี่น้อยนะคะสวัสดีค่ะ